มาเปิดกาชาอีกรอบครับยามดึก สามทุ่มสี่สิบ เหลืออีกนิดนึง เรา อันนี้ไม่ต้องเอาไหมนี่หรือไม่เอาครับเซอิน เรา9 ดาวแล้ว
จะอินเหรอ
ถ้าได้อีก2ตัวแล้วก็ซื้อ12ดาว
ก็ได้เอาไปก็ได้แปะแปะไว้
อันนี้ผมว่า ไม่ต้องเอาเป็นไอตัวนี้ดีกว่าโคเนโบเพราะว่ามันใช้ตีอันนี้ใช้ตีบอสวัวมั้งกับไฮด้าครับ3ตัวนี้
อ่าโอเคครับ
แล้วก็อันนี้ผมรู้แล้ว มัน
กระต่าย
กระต่ายใช่ ตาย
กูกินซะหมดเลย
กูล่อแม่งหมดเลยอ่ะ อ๋อ ผมรู้แล้วทำไมพวกเคี้ยนี่มันตัวเยอะจังเลย20ตัว18ตัวเราเลือกมันไง
อ๋อ
ตัวไหนที่เราไม่ เรามันมีตัวไหนเก่งบ้างวะ ที่แบบ อันนี้ไม่ได้ เอามา จัดไปเลย อันนี้ตีล่อทิ้ง ของจริงเหลืออีก อุ๊ย อ๋อตัวธรรมดา ได้เร็วเหลือเกิน
อ่ากระต่ายมาครับถือว่านิมิตใหม่ที่ดี
อีกโอเค Seven Knights โอเคใครวะ
ไอวะ
อ๋อ พอเพเคอยู่
โอเค <laughs> พูดไปสิเดี๋ยวกันเอ้ยเราเอาน้องใช่ไหม
น้องครับอีก2ตัวก็ถ้าเราโชคดีผมเปิดตู้นี้คือโชคดีมากนะอีก2ตัวคือ6ดาวแล้วก็แทบไม่ต้องทำอะไรแล้วอะยกเว้นเราจะทำลาเชลต่อแต่ว่า เรา
เราไม่ต้องก็ได้มั้งราเชล
มันเอามาแค่แบบลบเกราะ
เห็นเขาบอกราเชลมันทับกับตัวไหนนะ
ไอ้พวกตัวแบบลดเกราะปะ
เอาไอรีนออก ตัวไหนมันทับกับไอรีนนะเห็นเขาบอกน่าจะต้องเอาไอรีนออกครับบัฟมันทับกัน
ไอ้เหี้ยทำไมเกลือแปลกๆอ๋อกระต่าย
กระต่ายโอเคนี่เราดีใจกับตัวนี้แล้วเหรอเนี่ย
แม่งต้อง <laughs> เราต้องมานั่งดีใจกับเหี้ยตัวแบบ เปิดไปเลย อ่ะเรียบร้อยได้ตัวเหี้ยอะไรสักตัวหนึ่งโอเค
ไอรีนไอศัตรูที่กูต้องเอามึงออกเนี่ยแหละ
<laughs> เฮ้ย กูท้อ
กระต่ายอ๋อกระต่ายมันทับกับไอรีน ต้องเอาไอรีนออก
ไอรีนมันบวก มันยืนอยู่เฉยๆแล้วมันบวก damage
ดาเมจ อ่าบอกใช่แสดงว่าบัฟมันทับซ้อนกับกระต่ายครับ
อ๋อ แต่ไอรีนบวก25กระต่าย
แต่กระต่ายมันได้ฮิวกับได้นี่ไง คุ้มกว่า
แต่ว่าไอรีนมันนั่งอยู่เฉยๆเลยนะ
เอาไปงั้นมันก็ไม่มีค่าเท่าไหร่อ่ะนึกออกไหม
อ่า แต่ว่าผมกำลังคิดว่า เราเอากระต่ายเข้ามาใช่ไหม แล้วถ้าเราเอาเดลโลนเข้ามาล่ะ เดลโลนมันบวกกายภาพ 10%
ตอนนี้ไม่รู้เลยว่าตัวไหนแม่งทับกันบ้าง <laughs>
มันอาจจะไม่เหมือนภาคแรกก็ได้นะ เดี๋ยวลองใช้ไปดู
อ่าได้ครับ
คือมันไม่มี buff ขึ้นมาให้ดูอะแต่ว่าถ้าเป็นภาคก่อนก็อาจจะใช่ โอ้ยเหี้ยอีกตัว อีกตัวคือแบบได้เลยอะ อีก40ครั้งเนาะ
อืมกดไปเลย
โอ้โห มา นาฬิกา โอเค จบ จบ ตัวแม่งทะลุหลอดหมดแล้วตอนนี้
ไอดีหนึ่งวันนะครับ
ID 1วัน <laughs> เล่นเหมือน1ปีแล้วเนี่ย ไป
เอาสักหนึ่งการันตีไหมครับ
เราไม่ต้องการอะไรแล้วอะ
เออแต่เราไม่ต้องการอะไรแล้วอะเออช่างแม่งเหอะ
ใช่ คือถ้าเราทำต่อนี่ เดี๋ยวมันจะฮาครับ เดี๋ยวมันจะแบบเฮียไปนั่งย่อยตัวมั่วเมื่อกี้อีก อันนี้ อ๋อ นี่เจาะ
ไม่น่าใช่นะ
ผมจะเอากระต่าย กระต่ายอยู่ไหนวะ
กระต่ายหรือน้องครับอัพ
อ๋ออันนี้นี่ อยู่นี่ ตายอยู่นี่
อ่า30แล้วนี่
อ้าว โอ้ อัพผิดตัว ควายจริง เนี่ยผมอัพตัวนี้ โอ้ กูท้อชีวิตกูจริงๆ
อ่า
ถ้า4ดาว ถ้า6ดาวก็จะบวกจาก damage 19 กลายเป็น 24 แสดงว่าผม
กินแม่งหมดครับจะได้ไม่ผิดตัวกินมันไปเลยครับ65
นี่ บวก5เผื่อแบบเอาไปใช้แบบรวมก็ได้ครับ เผื่อขึ้น
อ๋อ
ใช่ใช่ สาตีบวกมาแล้วไง เสียดาย ขึ้น ขั้นให้หน่อย กูจะตีมังกรให้ได้วันนี้ ไอ้แค่เอาด่าน9ให้มันผ่านอ่ะ แล้วจะได้รู้ว่าด่าน10มันประมาณไหน โห จะหมดของแท้ สักหน่อยไหม
อืมกดเลย
ไป
นี่มันตัวกีกี้อยู่แล้วครับ อีกใบหนึ่งนะ
อันนี้ก็กี้พอกัน
อันนี้หนักเลย
อันนี้หนักหนักเลย
ไม่มีอาวุธไม่เปิดนะครับกล่องอาวุธ
มันเป็น PVP ครับเรายังไม่ได้ต่อสู้ ใช่ ตาย เราต้องตีบวกตายใช่ไหมใช่ใช่
บวกใหม่ ใช่
อ่ะ
ผมว่าอาจจะต้องอ๋อ25ใช่ไหม
ใช่25บวก5โอเค จบงาน ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มึงอย่ามั่ว โอเค โอ้โหต้องมานั่งทำตัวฟ้า
บวกอีก 5ครับยังไม่จบ ยังไม่จบบวกอีก5ครับ
ก็ไปอยู่สักไกลเลยเนาะน้องเนาะ อันนี้ใช้ตัว นี่เลยเนาะ
ใช้ไปเลยครับไม่ เดี๋ยวจะหาค่อยหาใหม่ครับตอนนี้ใช้ไปก่อน
สรุปเอ้ยพี่ย่อยตัวเก่งไอ้เหี้ยกู
ใช่เดี๋ยวหาใหม่เดี๋ยวเปิดใหม่
อีกแล้ว มา แล้วก็ ใส่ของ
ทำน้อง ไอ้น้องนาฬิกาทรายอะทำให้มันตันไหมครับมันเราได้มาแล้วนี่
อ๋อใช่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  หืม
อยู่ในคลัง
อ๋ออยู่ในคลัง
ออกได้เลยนะเอาออกน่าจะออกได้เลย
อ๋ออันนี้ใช่ไหม
มีกระต่ายป่ะครับลองดูดิมีน้องกระต่ายเหลืออยู่ในคลังไหม
มีหนึ่งตัว
อ่ามีโอเคเอามากิน
เอามากินเลยเนาะ
อ่ะ
เอามาให้หมดไอ้เหี้ยมา อันนี้เบอร์ของจริงนะเออเนี่ย <laughs> เออนี่เริ่มเบอร์แล้ว ปลดล็อกเรียบร้อย อันนี้เป็น passive อ๋อคราวนี้เราลดเกาะ20 เปอร์พร้อมกับบวก น่าจะ damage เวท24นะครับไอ้เหี้ยมึง ตัวนี้เก่งขึ้นทันตาเลยเหรอวะ
ครบยังไง
ใช่ความเสียหายเวทเพิ่มขึ้นเลยครับ24แม่งตัวทีมเวทแล้วอะ
ลองทีมกายภาพ
ปลดล็อกตัวนี้คือโหดเลย แสดงว่ายังไง รอไอตัว
ใช้ได้ทั้งสองทีม
รอตัวสี่จักรพรรดิที่มันเป็นตัวอันนั้นนะครับมังกรอะ แน่นอนดูทรงแล้ว
อันนี้เหลือเท่านั้นกินน้องกระต่ายเพิ่มก็ได้ครับเอาน้องกระต่ายมาแล้ว
น้องกระต่าย น้องอยู่ไหน
อ่ากินเพิ่มแม่งหมดเลยสองตัว พอดีหก
5ครับอีก 3
ห้าไอเวนเอ้ย
อีก3อีกนิดนึง แม่งแพ็คอีกแล้วโอ้โห
แล้วได้อะไรฮะเนี่ย ครบแล้วเดี๋ยว
คือ อยากจะให้กูทะลุ7เลยว่างั้น และเสือกทะลึ่งมาตอนนี้ คือยังไง คืออยากแบบ status กูแบบทะลุโลกไปเลย ใส่ของให้กระต่ายดูก่อน โอ้เลือดมาแล้วครับนี่ฟาร์มมังกรตั้งนานเนี่ยเลือดมาแล้ว
ใส่เลยสองชิ้นเลือด15%
เดี๋ยวผมหาที่มันเป็นบวกเลือดก่อน อ๋อนี่บวกเลือด 5%
นี่ไงเปอร์เซ็นต์ อ่าเอาเปอร์เซ็นต์ดีกว่า
กัน stun ด้วยโอเค นี่ไงเลือดอันนี้เลือด5
นี่เลือด4%โอเค
เราน่าจะต้องเปลี่ยนเพราะเป็น5ดาวใช่ไหมค่อยเปลี่ยนก็ได้
เอาเปลี่ยนใส่นี้ไปก่อนก็ได้ครับ
ให้แม่งไม่ตายอันนี้ตีบวกเลย
ตีบวกแม่งเลย อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่
<laughs> ขายทิ้งนี่ฮาเลย แล้วก็12
ไปลุยดิ
มา เขาว่าทำแล้วโหดลองดูกูไม่ติดเผา ถ้าไม่ติดเผาแล้วแม่งโดนมันกระโดดแบบขวัญหน้ารัวๆตายห่านี่คือผมก็แบบโอ้โหไอ้เหี้ยมึงเกินไปแล้วเพื่อน ผ่านให้กูเถอะเราทำมา4ตัวน่ะตอนเนี้ย เราทำตัวละครเพิ่มมาแบบ4ตัว เพื่อแบบด่าน9ไม่กูไม่ลงต่ออะไรอะ โอเคอ่ะได้ของเนี่ยผมว่าฟาร์มด่าน8ก็ไม่มีปัญหานะแต่ว่าอยากผ่านด่าน 9เนาะ
ก็ไม่แย่ไม่แย่ ทำตัวมาแล้วอะครับว่าใจผมอยากไปด่าน10ด้วยครับต้องรอดูคืนนี้มานั่งขอไล่ๆดู
ใช่ ถ้าด่าน10คือมันยังไงก็ฟาร์มได้6ดาวเลยไง ก็แค่มาฟาร์มเอา status เอาอะ ไอวัวกับไฮด้านี่คือเดี๋ยวค่อยว่ากันมึงทีละตัว เอาตัวนี้
เอาไอ้นี่ออกใช่ไหมไม่ไม่ใช่ไอ้ตัวกลาง อ่าตัวนี้ออกใช่ครับ
เนี่ยเหรอครับ ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ตัวนี้แหละลองเชื่อช่องแชทนะอ่าเขาฝากแนะนำมา
เรา <laughs> เชื่อจอกแชท
เหนื่อยเหลือเกิน
ทำตัวนู้นทำแท้งไอ้เหี้ยกูทำแท้งมาไอ้เหี้ยแท้งกูแม่งไม่มีประโยชน์เหี้ยอะไรเลย โอ้ เริ่มต้นมาเราบัฟนี่ แล้วเรา
อ่าฮะ บัฟไหนอ่ะบัฟใครต่อ
อันนี้ต่อครับลด
เสียงขาดพวกเสียงขาดเสียงใครขาดครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล น่าจะเสียงผมไหม เอามา เดี๋ยวลองอันนี้ครับ อ่ะก็คือ ลดเกราะเพิ่ม damage ใช่ไหมครับตึ๊ดตึ๊ดแล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็น
อันนี้คืออะไรอ่ะ ลดอ่ะล้าง
อันนี้มัน
ตายเกิดเหรอ ชุบชีวิตเหรอ
อันนี้ฟื้นฟูเลือด 15% อ๋อเพิ่ม damage 19 ด้วยอันนี้เพิ่มเท่าไหร่15
อันนี้ฮิว บวกพลังโจมตี 21ผมว่าเอาของกระต่ายดีกว่า อ่า
แล้วก็ buff ต่อเลยเนาะฮิวต่อเลยแล้วก็ค่อยดาบดูทรงละ
รอดูจังหวะครับถ้าเกิดว่าฮิวกระต่ายเสร็จแล้วเซอินเสร็จก่อนก็อาจจะต้องให้เซอินตีก่อน
นี่ดีดพินดอกหนึ่ง เพิ่ม damage เอ้ยไม่ติดสถานะว่ะเฮียของดีว่ะ
เออวะ
เออว่ะชีวิตแม่งอยู่ง่ายขึ้นว่ะโหเชื่อช่องแชทอ่ะได้ดีแหละ
นี่แต่ก็เชื่อหลายตัวอยู่นะ
<laughs> เชื่อหลายตัวกูเชื่อมา4ตัวแล้วนั่งตามแม่ง3 ชั่วโมง4 ชั่วโมง โอ้โห
อ่าตีเสร็จแล้วน่าจะฮิวต่อเลยครับเตรียมฮิวเลยเดี๋ยวไม่น่ารอดถ้าไม่ฮิว
ฮิวของน้องเอ้ยเฮียผิดแทน
ฮิวไป
แล้วก็ฮิวนี่ อย่าว่าหายนะโอเคไม่ตายอู้อย่างถึกเลยครับน้องใส่เซ็ตเลือดไง แล้วก็ฮิวน้องเนาะบวก damage ด้วยแล้วก็
ได้บวก damage
อ้าวกูกดผิดเหรอ
แล้วก็ฮิวนั้น ถูกแล้วครับถูกแล้ว
อ๋อถูกแล้วใช่ไหมโอเค
อ่าเซแล้วก็อันนี้ฮิวนี้ต่อเหรอหรือจะเซอินตีก่อนก็ได้นะ เซอินตีก่อนไม่ทันละคุณภูมิกดอันนั้นค้างไว้
ผมว่าฮิวก็ได้นะเพราะว่าถ้าเซอินตีมันเนี่ยอันนี้เลือดเราเต็มเลยไหมอ๋อแสดงว่าการเผาเอาเรื่องอยู่นะแม่งเผาทีหนึ่งนี่หาย
อ่า
อันนี้เราแทบไม่ได้ทำของเลยเนาะ
อืม
ผมว่าฮิวถูกแล้วเพราะว่าฮิวมันฟื้นฟู2รอบไง กูติด stun ได้ไงอ่ะไอ้เหี้ยนี่ยังไม่ตาย ราเชลติดตัน
เฮ้ยทำไมโดน
อันนี้คือ
อ่าบัฟบนครับบัฟบนบัฟบนบัฟบน
buff บนอ๋อโอเค buff บน
โอเคบน
อุ้ยชนะง่ายขึ้นเยอะเลยครับไม่มีเผาไหม้อ่ะ
บัฟบน เสร็จแล้วก็เซเลนนะเซอินตีเลย10วิ
เชื่อ โอ้โหลาเชลแม่งงอมเลยตอนเนี้ย แล้วก็ อ่ะอันนี้ต่อไหมเอามันติดสตัน
ไม่น่าติดตันติดตัน
เอ้ามึงจะตีกู3รอบไม่ได้นะเพื่อน
ได้ให้แม่งตีไปอยากตีตีไป
มึงอยากตีตีไปแล้วก็ฮิวต่อ นี่ฮิวต่อ
ไม่เป็นไรครับไซอินเลือดเต็มเลยไม่ตายหรอก
อ้าวอันนี้มันมีตายเกิดนี่มันคือยังไงวะ
ตายไปแล้วมันตายเกิดไปแล้ว
โอ้โห อ่ะชุบอ๋อน้องมีชุบเพื่อนไอ้เหี้ย
อาเพิ่งมาชุบชุบชุบ 14 วิครับเตรียมกดเตรียมกดเตรียมกดไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่กด
ยางปันนะดิ
skill ตีครับ ไม่ต้อง heal แล้วผมว่าไม่ต้องฮิวแล้วอืมใช่ไม่ต้อง
skill ตี นี่เหรอ
heal ไม่ต้อง heal แล้วตีได้เลย
ฟันโอเค
จบ
โอ้โหจบ เอ้ยใช้ได้บอกแล้วเผาไหม้มันสำคัญใช่ไหมโอ้แสดงว่าถ้าอย่างนั้นตีไฮด้าแม่งก็ต้องทำตัวแบบ กันสถานะพิษดิใช่ไหมโอ้ได้6ดาว
เหนื่อยว่ะ
เออ
ทำไมเหนื่อยจังวะเหี้ย
<laughs> กว่าจะผ่านแต่ละด่าน ได้อันนี้ครับเดี๋ยวต้องรีหาอ๋อได้คีมาด้วยนะได้คีได้ ตีจุดอ่อนอันนี้ก็เป็นเซตจุดอ่อนแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นป้องกันไงถ้าเป็น damage หรือไม่ก็ความเร็วก็เอาเรื่องอยู่ ด่านต่อไปมา สักหน่อยมา ด่าน10มันจะเท่าไหร่วะ ปัญหาคือเรา auto แบบ เรา ลอง auto แบบด่าน9แมน ก็ดำไม่ค่อยต่างกันนะ อันนี้ heal skill แรกเนาะใช่ไหม แล้วก็ heal นี่ต่อ 37,000 โหแบบมึงตีปุ๊บ skill มึงต่อ พิง โอ้โห ฮิวแบบ 1,400อันนี้คือของผมว่าของเราไปไม่ได้ละมันโหดเกินละ อันนี้คือขนาดไม่มีเผาไหม้เรายังยืนไม่ไหวแล้วนะ สับต่อ เอ๊ะหรือจะเอารถเกาะก่อนวะ โอ้รถเกาะไอ้เหี้ยติดสตันอีก โอ้โหเหี้ยอันด่าน10นี่ไม่ไหวเลยครับ บัฟได้ ฟัน โอตาย ครึ่งหลอดใช้ได้อยู่ อ๋ออย่างนี้ก็ครึ่งหลอด ผมว่าตัวยืนไม่ไหวด้วย
มันเป็นอย่างนี้อันนี้ด่านอะไรครับ
ด่าน10ครับ
อ๋อผมก็ว่าอยู่ทำไม
ใช่ ทำไมสู้ไม่ได้ใช่ไหม
ฟาร์มด่านเก้าไปฟาร์มด่านเก้าได้ครับ
ผมอยากลองแบบฟาร์มด่าน9แบบ auto ดูเพราะว่า
ทำ auto เลย
ถ้าเราฟาร์ม auto ไม่ได้คือเราไม่สามารถ bot ได้ครับเพราะว่า bot มันนับว่าเรามันไม่ได้แบบกด auto ให้เราชนะอะไรไง แค่แบบถ้าตาไหนเราชนะเราก็ชนะตาไหนเราแพ้เราก็แพ้ไง แสดงว่าเราต้องลองแบบปล่อย
ลองดู
auto แบบปล่อยเลยอะปล่อยมันจะทำอะไรก็ทำไป
เห็นอยู่นะเดี๋ยวทำก็ทำ
ผมว่าน่าจะแพ้หลักๆสำหรับผมนะผมว่าฟาร์มด่าน8 คุ้มสุดแล้ว
ด่านแปดอ่ะ
ด่าน8แล้วก็เผลอๆเอาเซตนี้ไปฟาร์มบอสวัวบอส ไอตัวไฮด้าด้วยเพราะว่า คือเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งฟาร์มด่าน10ก็ได้นะด่าน10มันได้การันตี6จริงแหละแต่ว่าการลงดันมังกรแม่งใช้6พลังงานนะเรามี 6,000 พลังงานคุณเดโบ แม่งนั่งลงไปทั้งวันยังแบบยังเหลือเลยอะ
อืม
ผม
ลอง auto ดูครับลองดูดิว่ามันเป็นไง
ก็เลยกำลังคิดว่าเออเราเอาทรัพยากรไปปั้นตัว PVP ไปปั้นตัวอื่นนั่งเล่นตีก็ได้นะเราไม่ต้องการทำคอนเทนต์แบบจบด่าน10วันแรกไง อุ้ยไอ้เหี้ยสอินอย่างแรงเลยครับ ถ้าด่าน9ผ่านก็โอเคนะอย่างน้อยปั้นน้องมาก็แต่ว่ารู้แหละว่าคราวนี้ปั้นน้องมาแล้วคือด่านง่ายขึ้นเยอะเลย โอ้โหบวกกับไฮด้าต้องปั้นทีมใหม่ไอ้เหี้ยเอ้ย อ๋อต้องปั้นไอ้ตัวปืนใช่ไหมกับไอ้ตัว โอ้กูจะรั่ว
มันใช้เหมือนที่เราใช้เลยครับ
แสดงว่า AI มันก็ตามนั้นก็แสดงว่า
มันก็จำอยู่
น่าจะฟาร์มคือดูจากเลือดเรา ขนาดนี้ผมว่าน่าจะได้อยู่นะ
มันใช้เหมือนที่เราใช้เลยทุกอย่างเลย
ปรับติดคีย์ติดจุดอ่อนด้วย ลาเชลมึงแบบตายง่ายมากอะเอาจริง
ได้อยู่ครับ
กูเอาเซตเลือดใส่ให้เลยอะ
เอาไปตายเกิด ไม่ใครเนี่ยมึงอ๋อ
ซีด
มันต้องความจริงมันต้องบัฟบนนะไหมอันเนี้ยบัฟทิน แต่ไม่เป็นไรเอาซีดอยากทำอะไรซีดทำเลย
buff มันจะ buff ไหนมันจะตีแล้วนะ buff บนตัวเธอต่อไปตีน่าจะตายแล้วแหละ
เอ
คิดว่า คือถ้าเลือดเราเหลือครึ่งนึงอันนี้คือการันตีน่าจะชนะละถ้ามัน auto ได้แบบนี้ แสดงว่าด่าน10ยากจริงครับ
อ่ะเดี๋ยวก็ฟื้น
แม่งก็ฟื้น ผมว่าลาเชลนี้แม่งใส่เซตเลือดให้จบๆไปเลยเนาะเอามายืนเฉยๆ
ผมว่าแค่นี้ก็โอเคแล้วเนี่ยด่านเนี้ยปล่อยฟาร์มได้สบายแล้วครับ เข้าเฟสสอง
อย่างน้อย ผ่านด่าน9 นะ
ยังไม่เข้าเฟสสองเลย
ตัวฮิวเราตายแต่แบบมีฮิวอีกรอบหนึ่ง
ไม่ ชุบเรามีชุบ
ชุบไง
เรามีชุบ
ชุบทีมีใบ
ในทีมเนี่ยมึงจะชุบใครก็ได้แต่อย่าชุบราเชลก็พอ
<laughs> มันมีชุบอยู่แล้ว
ไม่ให้มันไม่มีประโยชน์
เออ
โอเคครับ
ห้าหกครับเป็นดาบ เซตเลือดบวกเกาะเปอร์เซ็นต์อันนี้คือรอเลย ใช้ได้แล้วผมว่าถือว่าถ้างั้นเรากลับไปปล่อย
โอเค
auto ด่าน9แล้วก็ผ่านด่านยาว ผมว่าสบายละ
ออโต้ทำไงครับอ๋อทำอย่างนี้ ลุยเลยลุยลุยยาวไปเลยครับ
เอา กดเพิ่มไปเลย
ไป ยาว
แล้วก็กดปิดด้านล่างตัวนี้ก็จบ เนี่ย ฟาร์มด่าน9ได้ก็ ถือว่าโอเคโอ้โหแพ็คเด้ง เด้งเด้งรัวจริงครับตอนนี้โอ้โห ใบเฮี้ยนี่ไม่ต้องเอาเลยนะเอาใบนี้
<chuckles> เอา
<laughs>
เราเก็บไว้ก็ได้เอาใบสีทองเก็บไว้เพราะตอนนี้เราไม่มีตัวที่ต้องทำแล้ว
แล้วก็เห็นเขาบอกว่าอีก2สัปดาห์เดี๋ยวมันมีตู้เลทใหม่เข้า
อืม
ก็เก็บไว้ก็ได้เดี๋ยวผมดูหน่อยว่า เขาบอกว่าตู้มัน จะเปลี่ยนทุกๆ2สัปดาห์ แต่ผมว่าตู้มันน่าจะเปลี่ยนทุกสัปดาห์แหละ เพราะว่ามันเอาตัวเก่ามาเป็นตู้เลทได้ไง
13วันครับ2สัปดาห์
แสดงว่า2สัปดาห์เปลี่ยนตู้ อันนี้เราไม่ต้องปั้นอยู่แล้วเนาะใช่ไหม
โอ้ย ไม่ต้องปั้นไม่ต้องปั้นไม่ต้องปั้น
อันนี้ปั้น ตันแล้วอันนี้ มันดูเสียดายซื้อใบอันนั้นเก็บไว้
มันไม่มีอะไรต้องซื้อแล้วครับ ตอนเนี้ย
เหลือแต่ปั้นทำของเนาะ
ใช่เหลือทำของเดียว
ไปลงด่านยาวๆครับมันตันที่ด่าน15บท15เราอยู่บท7น่าจะไปได้ต่อ
เฮ้ยเราเปลี่ยนของให้นี่หน่อยไหมเจฟหน่อยไหมเจฟยังใส่ของโง่อยู่เลยเปล่า
เจฟ
อ๋อหรือว่าไม่หรือไม่มีของแล้ว
เราเปลี่ยนแล้วนะอ๋อว่ะ
ก็ถามเติมเกมยังไงไม่เติมครับอันนี้ฟาร์มล้วนๆเลยครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยฟาร์มเอง นี่ไงข้างบนคุณภูมิเออนี่แหละ
ทำเอง นี่ใช่ไหม บวกกูบวกคี อ่ะกูไปกดตีบวกแล้ว
ตีบวกแม่งเลย โอเค แล้วชุดเกราะอะ
เราต้องใส่2อันใช่ไหมเรา
แต่เราไม่มีเซ็ตไงครับไม่เป็นไร เฮ้ยข้างล่างข้างล่างคุณภูมิ
เช็คโจมตี
ไปที่ดาบใหม่ไปที่ดาบใหม่ครับ ข้างล่างสี
เนี่ยเหรอ5
อาใช่อันนั้นแหละ
เอา5มาใส่ก่อนใช่ไหมให้มันได้เซต
เอา5มาใส่ก่อน แล้วก็ใส่ชุดโจมตี โอเค
ชุดโจมตีอีกอันหนึ่ง
ไม่น่ามีแล้วครับ
อ่ะงั้นก็ใส่นี้ไปก่อนเนาะ
แค่ แค่นี้ก็พอแล้วผมว่าเดี๋ยวก็ได้ของจากฟาร์ม
เดี๋ยวค่อยไล่
โอ้ฟาร์มด่าน8 ก็ไม่ยากนะ
เปลี่ยนให้แบบมันได้ของครบเซตเพราะสุดท้ายแม่งต้องมานั่งฟาร์มอีกอยู่ดีอะ นั่งฟาร์มทำเซตของ
ใช่ ถอดชุดรูดี้มาใส่ป่ะครับรูดี้ใส่เสื้ออยู่บวก12
รูดี้
อืม
อ๋อโอเค
รูดี้เอาเสื้อบวก9ไปใส่ป่ะ ไม่ก็ใส่เซตเลือดอะครับรูดี้ง่าย
ใช่ใช่ผมจะใส่เซตเลือดให้รูดี้อะ ไอ้เหี้ยแหวนมึงมาตอนไหนตอนเนี้ย
ๆเดี๋ยวผมว่าผม น่าจะได้แล้วล่ะน่าจะเจฟน่าจะพอไว้ใจได้แล้วอย่างงี้
เออวัดทีเดียวน่าจะหาย โอ้ผมว่าบางทีเราน่าจะต้องบอทแบบบอทไอตัวมังกรไว้แล้วก็แบบมันสามารถบอทแล้วก็ปิดมือถือทิ้งแล้วก็ไปนอนได้เลยไง
ตื่น อืม
อันนี้บวก damage บวกลดเกราะอันนี้บวก damage อีกผมเอามาแม่งหมดอ่ะไอ้เหี้ยเอาแบบให้แบบเปียงเดียวหายหมดอ่ะ
<chuckles>
เอาแม่งให้จบจบ ใช้2คีน่าจะดีเซอินเออเดี๋ยวค่อยไปฟาร์มบอสบัวครับเออ แบบไล่ฟาร์มอันที่มันพอฟาร์มได้ไปก่อน เออหรือว่าเราไล่ผ่านบอส บัวด้วยไหม ถ้ามันผ่านบวก8 ได้เราก็ฟาร์มไว้เผื่อเซตคีไงเอาให้เซอิน
อ๋อผมว่า ดี พรุ่งนี้ก็ได้ครับผมว่าวันนี้เราไถบอสนี้ไปก่อนอย่างน้อยให้ทุกตัวมีเซตโจมตีใส่
เออ อืม เออ
มันลามันทำอะไรมันทำง่าย
โอเค
เดี๋ยวคืนนี้ผมว่าผมจะนั่งขอบตัว PVP ด้วยจะลองทีมลองอะไร
อ่าฟาร์มยาวๆตอนเนี้ยคือคุณเดียโบจะเล่นต่อเลยไหมครับผมแม่งแบบตาเปียกอยากอาบน้ำ
ล้าใช่ไหม <chuckles>
กำลังคิดอยู่ว่าในใจคือเฮียกูปิดไลฟ์แล้วกูแบบไปอาบน้ำหรือกูจะไปอาบน้ำแล้วแบบ ส่งต่อให้คุณเดียโบแต่ผมแบบ
ได้
มึงรอดูกันพรุ่งนี้ได้ไหม
เออ
<laughs> กูอยากอาบน้ำนอน <laughs> ผม stream ตั้งแต่ตอนแบบตอน
9โมง8โมง9 โมง
แปดโมงใช่ไหม8 โมงแล้วแบบ2 ชั่วโมงแล้วก็ทำไม่ได้ใช่ไหมแล้วก็ลง แล้วก็แบบพอโอเคได้ก็ขึ้น stream อีกประมาณเที่ยงหนึ่งอะตอนนี้ stream มาประมาณ8 ชั่วโมง46เอาให้มันได้9 ชั่วโมงไปเออ แล้วก็ก่อนหน้านี้อีก2
ได้
ชั่วโมงรวมๆกันน่าจะ11 12 ชั่วโมงเลยนะ เออกูส่งไม้ต่อคือกูแบบเหี้ย พักก่อนพี่กูอยากนอนตอนนี้ ก็ดูกันแบบดูไม่บรรยะบรรยังดูแบบไม่พักกันเลยลูกพี่ ดูโหดเกินอ่ะ
<chuckles>
คนดูก็อยากดูคนเล่นก็อยากนอน
แล้วอะไรนะ
<laughs>
คนดูแม่งท้อ <chuckles> เอ้ยคนเล่นแม่งท้อคนดูเสือกไม่ทิ้งอีก
เออไม่ทิ้งกันเลย คนเล่นแล้วก็ท้อแล้วแบบโอ้โหเปิดกาชากูก็แบบเกลืออยู่นะแต่ที่แบบ คนดูไม่ทิ้งเลยไง
<chuckles> ทิ้งไม่ทิ้งกันเลย เพราะว่าคุณบัวต่อเลยครับ คือ ว่างกันใช่ไหมฮะ
เออ ต่อด่านยาว
คุณดูคุณบัวได้ที่ไหนที่นี่แหละผมก็ไม่ไลฟ์ที่ไหนผมก็ไลฟ์ที่นี่แหละ
ๆ เออถ้างั้นเดี๋ยวเปลี่ยนไม้ต่อนะเพราะว่าเดี๋ยวให้คุณเดียโบ stream ใน Discord แล้วเดี๋ยวผมไปอาบน้ำแล้วก็เปิดแล้วก็คุยกันเองเพราะว่าเดี๋ยวก็กลับมาใหม่นั่นแหละ
ได้ครับรีบๆมานะผมเหงา
ได้ครับได้ได้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเลยอ๋อถ้างั้นเดี๋ยวผม
เดี๋ยว
ปิดจอเผื่อคุณเดียโบแบบ ไล่ อะไรนะ ไล่แบบไล่เสกเพชรต่อ
PVP ใช่ไหม อ๋อผมไอ้นี่เลยว่าจะไปนั่งแบบ แก้ของทำ PVP เบื้องต้นนะ
อ๋อได้ได้ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวประมาณนี้แล้วกัน